พระทั้งหมด ทุกรูป อยู่ใหม่ก็จะได้รู้ด้วยพระเก่าก็คงทราบแล้วนึกถึง อุปการะคุณของท่าน ถ้าขึ้นชยันโตไม่ต้องพระวัตถุศัพท์ ถ้าขึ้นมหากาลต้องต่อพระวัตถุศัพท์รูปที่สามก็พระครู ของเมื่อวานต่อเจ้าหน้าที่วางถ้าอย่างนี้กำลังดี เอางี้นะทุกรูปนะเอางี้กำลังดี อย่าให้เอียงซ้ายเอียงขวานะทุกรูปนะจะทาน
ไม่สนใจเรื่องนี้ มันจะลืม
แล้วผมอยู่มาเนี่ยทั้งหมด24 ปีที่สอนมานี้มาตลอดใช่ไหม
ครับ
บอกเลยบอก
ท่านเจ้าคุณท่านจะสอนอยู่ประจำ